สวัสดีครับ สวัสดีกับช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับ
อันใดมันบ่ใส่น่ะขนลงอยู่ในรถน่ะอย่าเอาขึ้นไปหมกไว้
มื้อนี้กำลังจะออกเดินทางแล้วครับ
ไม่ใช่หมก
มื้อแลงงานอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
น้องอีหลีมันมักหมก
บ้านหนองตาโฮม ตำบลขี้เหล็กอำเภออาจสามารถครับ
คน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 ขึ้นไปแม่คนขนลงมันคนขึ้นแม่ขนลงมันคนขึ้นเนี่ย
จังหวัดร้อยเอ็ดครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็สิไปแต่เว็นแหน่จักหน่อยครับ มีถ่าย MV ครับ จะออกเดินทางแต่
นี่ไม่เห็นไม่ใช่ ทุกวัน
ก่อนเที่ยงครับ
ไม่เกิดทำไม
บ้าวเอกรัตนบุรี
เพิ่นมีนัดประมาณบ่ายสอง
ไปกินของไผกับบ่รู้
ไม่รู้
เต็มไง บ่เบียน
แม่นบ่แม่นก็ เอาไปเก็บก่อน
อันว่ายังไงแต่ว่า
ไอ้ตำรวจมันเป็นใครมันเข้ามาอยู่ในเต็นท์น้องได้ยังไง
เออ ออกกล้องนะ
มันได้อยู่
ตัดตัดเลย
บ่เป็นหยังดอก
โอ๊ยจะบอกเป็นอย่างนั้น
ไม่เป็นไรไปเลย อาจารย์แม่หน่อยครับ
ช่วงนี้ก็
ผู้เป็นสื่อเจ็ดเก้าครับ
เอออันทาง
แสดงความยินดีกับคนหมานเมื่อวานนี่ครับ
ปุ่มมาเองเหรอนะ
ผู้โชคผู้หมาน
ผ่อนยัง
รู้ว่าออกที่ไหน
อยากขาเจ้าของ
ก็นั่งออกนั่งอยู่อ่ะนั่งเสือ
ที่ส่วนคุณไป
เมนูเด็ดต้มปลาข่อใหญ่ครับ
สวัสดีครับพี่น้อง
ปอกกะแลกบ่เนี่ย
กินข้าวน้ำกันนะครับ
มันเมา
ปอกกะแลกเรา
พากันกินแล้วพากันลิงมันกินบอกกัดเข้าไปมันเป็น
ข้างในมันเป็นเหล้าผลไม้
กินเบิ้งลองกินเบิ้ง
กินไม่ได้
มันแตกไปแล้ว
ไม่หน่อยหักแตกเลย
เพียวกินไม่ได้เพียวแพ้แอลกอฮอล์
สำหรับ ส่วนที่ตกค้างครับ นี่ครับ ส่วนที่ตกค้างก็กำลังไล่เช็คอยู่ครับ
หักข้างออก
อันนี้มันแตกมาแล้วเนี่ย
รู้แม่ง
ดากมันมีมันแล้ว
มันก็จะมีอยู่บ่หลายดอกครับ แต่ว่า ไล่ไปเรื่อยๆก็จะเบิด
ประมาณกินเนี่ย
ได้ทุกคนครับ
เมาเลยแหละตอนนั้น
อาจ จะช้าแหน่เพราะว่ามันตกค้างช่วงนี้
เดียว
ประมาณเย็น
บางอันก็ มีตกค้างจากไปรษณีย์นำแม่นบ่
ยังมันหลงแล้ว
แม่น ส่งกลับมา
ส่งกลับมาก็มีครับ เนี่ย
ได้
ส่งกลับมานี่ครับ
บางคนก็ใส่หมู่ผิด บางคนไอ้ปริ้นข้อมูลออกมาแล้วบ่มีบ้านเลขที่จั่งซี้นะ
ที่อยู่บ่ชัดเจนก็คือมันก็
เออที่อยู่บ่ชัดเจนมันก็ส่งกลับ
ไปบ่ถึงครับ ช่วงนี้ก็ทักหาบ่าวโทนเลยครับ ของตกค้าง
ค่าสินสอดนั่นเอามาให้แม่เด้อ
ทัก มาหาเลย
ทักมาเลยครับทักมาเลย
เพราะว่าทักมาหาผม ผมก็ทักผมก็ส่งให้บ่าวโทนต่อก็ทักหาบ่าวโทนเลยโดยตรงเลยก็ได้
ไม่ดอก
ช่วงนี้
ค่าสินสอดบ่ทันได้อยู่เลย
ก็จะมีบ่หลายปานใดดอกครับ
แต่ละวันนี้ไม่ได้สอนให้แม่หน่อย
แม่หน่อยปั๊บเลยเดี๋ยวนี้
ทายแบบย้อนยุค
มันก็ภาพมันหอมมันดีเลยอ่ะ
น้อยตะกร้าสบู่เอาขึ้นไปเบิดหมด เอาแต่กร้าสบู่ไผ่
เขาเองบ่
เอ้าเมื่อกี้บ่แม่นของ
ตะกร้าสบู่
มันข่อย
อุ๋งอิ๋ง
ของเฮาเอาขึ้นแล้วยัง
บอก อ๋ออันนี้หมวกเหลืองๆของอุ๋งอิ๋ง
ขัวมันจีซ่อน เมนูเด็ด เจียวกับส้มผัก
โดมานอนตากแดดให้หยังหนาว
มื้อแลงพ้อกันอยู่ร้อยเอ็ดครับ
ที่อาบน้ำคือบ่เอาอันใหม่ไปมันเบิดละบ่อันเก่า
เตรียมตัวออกเดินทางแล้วครับ
หาโทรศัพท์ไม่เจออีกแล้ว
เอา มาเสมอ
หนูมากวันนี้
เจอละ ไม่ใช่
น้ำมันเลยมาว่างอยู่มาหาอย่างกิน
มันมีอยู่
ที่บ้านเท่าไหร่
โทรศัพท์ ไม่เล่นอยู่ใน
โทรหาเจ้า
บ่แม่นลงมาไม่รถ
หมอนอิง สตาร์ทรถไปแน่เปิดแอร์แน่ ปิดประตูไว้เปิดแอร์ก่อนมันร้อน ปิดประตูไว้ก่อน
ไปก่อน
ให้แอร์มันเย็น เอาข้างหลังว่าได้ปิด ปิดข้างหลังก่อน
เอารถแม่แก่มัน
แม่แก้มมาวันเสาร์ เพิ่นว่าแต่บ่ได้ไปงานง่าย
หนูก็ลงเลย เด็กเขาอย่าไปฉีดยาเลย
ย่าหยัง
แกไปฉีดก่อนที่จังไป
สะบักเลยมันแข็งเบอร์เบิดละข้างนึง
ไปฉีดแถวร้อยเอ็ดพู้นแหล้ว ไปงานก่อน
นอนก็บ่หลับ
ส่งไว้งานแล้วก็ไป มันเดี๋ยวมันสิบ่ทันเด้
อิหยัง
แม่ เรา
ได้กินเล่นเราเลย
มันเป็นเหล่าได้นั่นมากินแหละ
เออ
อย่ามาเฮออีหลี
<coughs> ช็อกโกแลตตัวนี้มันเป็นอันนี้เด้
ประวันยางเซ่แทบๆอยู่นั่น
ไม่ใช่โทษนาแดงคืออยู่หนึ่งเท้าไป
ยำลงไปแล้วเป็นอันนั้นแม่เป็นไวน์บ่
แต่คั่วว่าหลุดวะ
ดีนะหนูบ่กินหนูส่งมาให้
ผู้ใดเอามาให้
พ่อชัชวาน
<laughs> บ่มันเป็นไวน์เนาะ
มันเป็นพลังดีเลยเนี่ย
แล้วบอกอยู่ว่ามันจะเป็นขมๆนะมันเป็นอย่างเราบอกอยู่
ต้มปลาค่อใหญ่ครับ ใส่หมดแดง
ยังไม่มอง
ดูสิเนี่ย
ลูกชิ้น ต้มปลาข่อใหญ่
กินนะ
ขัวแมงจีซอน แลงพ้อกันอยู่ อำเภออาจสามารถครับ
เพราะมันคือว่าอาบน้ำ
จังหวัดร้อยเอ็ด
เว้ย
บอกว่า
หาไปเมื่อไหร่ ไปที่ไหนจะทำงานอยู่บ้าน
เห็นบอก บอกแล้วไม่บ่อยให้ประวัติไป
บ้านหนองตาโฮม
ไปอาบน้ำเร็ว
บ่อยอาบน้ำจะโดนละ
ตำบลขี้เหล็ก อำเภออาจสามารถ
บ่เห็นแล้วเขาจะเอาไปน้ำ
ร้อยเอ็ดครับ
ไปเร็ว
สองสามมือ
หลายมือยังสองมือ
ร้อยเอ็ดแล้วก็ขอนแก่น
สองมือสามมือมือที่สามไม่เห็นแล้วเขาก็มา
อยู่น้ำอุ๋งอิ๋ง
ร้อยเอ็ดขอนแก่นแล้วก็ สิกลับมาร้อยเอ็ดอีกครับ
ไปอาบน้ำเลย
ไป
เอาไปที่นี่
เร็วเร็ว
จะว่าไปทัศนศึกษา
อะไรเนี่ย ได้เลยค่ะยู
ถ่ายคลิป ถ่ายคลิป
หน้าดำแม่เป็นว่ามันเป็นน้ำเลือดหน้าเหลือลง
ใจนางข้างใน
โมโห เออมีหอดข้าวโพดบัดนี้
บอกพี่หมอนนางน่ะ
บ่ฮู้แหล้วบ่มีคนนั่งเลยนะ
บอบ่เป็นมือว่านเด้
บ่
มันน่าจะอยู่หลายมือแล้ว
สมพอมันมี กลิ่นอับๆ
อันนั้นนั่นบ่มีไผกินมีแต่แองจี้กับอุ๋งอิ๋งนี่ไอซีพีนี่ มีอยู่สองคน ที่กิน
ไปข้างหลัง
เพราะว่าแม่บ่กินอยู่แล้วอารมณ์ควันลมควันลมอีหยังนั่นแม่บ่มัก สองมานอนี่ล่ะ
แต่แองจี้กับบนอิงบ่ได้ขึ้นรถง่ายมือ
จะนอใด อืมนี่ล่ะ สองนอมาแล้วเนี่ย
พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ